สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาจัดกระเป๋าเดินป่ากันนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะเราเคยทำวิดีโอเกี่ยวกับอุปกรณ์เดินป่าต้องมีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งครั้งนี้นะคะก็คือเดี๋ยววันเสาร์นี้เราจะไปเดินป่ากัน เราก็เลยใช้โอกาสนี้นะคะ มาอัดคลิปวิธีการจัดกระเป๋าเดินป่านะคะ ครั้งนี้เราจะเอาของอะไรไปบ้างนะคะ ของที่เราจะเอาไปก็คืออยู่บนโต๊ะนี้เลยนะคะ แล้วก็มีกระเป๋าใบนี้นะคะไปเดินป่านะคะอันนี้ แล้วก็มีเต็นท์ที่เราจะเอาไป เต็นท์อันนี้นะคะ รุ่น K2 นะคะ ซึ่งมันก็เก่า ใช้มาหลายงานแล้วค่ะ นี่เป็นหมอนนะคะ อันนี้เป็นแผ่นรองนอนนะคะ แบบเป่าลมนะคะ อันนี้เป็นถุงนอนนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นเสื้อผ้านะคะที่เราจะเอาไปเราก็คือ เอามาใส่ในถุงเดียวกันนะคะ เวลายัดใส่ในกระเป๋าก็จะได้เป็นหมวดหมู่ไปเลยว่าอันเนี้ยเป็นเสื้อผ้านะคะ อันนี้เป็นอัลตราไลท์ดาวสมมติว่าปลาไหนที่แบบว่าหนาวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนเป็นเสื้อกันหนาว เดี๋ยวเราจะใส่ไปใน ถุงเสื้อผ้าเลยนะคะ ในถุงเสื้อผ้าอันนี้เราก็จะใส่ผ้าเช็ดตัวไปด้วยนะคะ อันนี้ก็ซื้อมาจาก Decathlon นะคะ มันจะเป็น กระเป๋า นะคะ นี่แล้วก็อยู่ในถุงเดียวกันนะคะ อันนี้ เป็นอุปกรณ์พวกอุปกรณ์อาบน้ำเราก็จะใส่ไว้ในกระเป๋าใบนี้นะคะ มีพวกยาสีฟันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวก โฟมล้างหน้านะคะ หรือว่าอุปกรณ์แต่งหน้าเราก็เอามาใส่รวมกันเป็นอยู่ในกระเป๋าเดียวกันนะคะ เนี่ยมันก็จะแยกเป็น3ช่อง อันนี้ก็ซื้อจาก Decathlon มา อันนี้เป็นไฟฉาย นี่นะคะ อันนี้ก็ ไว้ถือก็ได้หรือว่าตอนเรากางเต็นท์เราก็แขวนไว้ที่เต็นท์นะคะ อันนี้เป็นไฟฉายคาดหัว อันนี้ปลอกแขน เดี๋ยวเราก็จะ ใส่ไปเลย อันนี้ก็จะเป็น พวกชาม ช้อนนะคะ แล้วก็แก้วน้ำ อันนี้เป็น หม้อต้มนะคะ ในนี้ก็จะมีแก๊สอยู่ในนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นยา พวกยาประจำตัวอะไรเงี้ยค่ะ มีพวกยาพารา พลาสเตอร์ยา อันนี้ก็เป็น ทิชชู่เปียกนะคะ ไว้เช็ดตัว อันนี้เป็น trekking pole แล้วก็มีรองเท้า อันนี้รองเท้าเดินป่า แล้วก็อันนี้เป็นถุงเท้านะคะ อันนี้ถุงเท้าเพิ่งซื้อมาใหม่ยังไม่เคยใส่เลย นี่ค่ะ ถุงเท้าก็จะเป็นประมาณนี้ มันจะเป็นแยกนิ้วนะคะ แยกนิ้วออกมา แบบนี้นะคะ แล้วก็ เป็น ขายาวนะคะ รองเท้าเราก็ใส่ไปเลย ไม่ต้อง เราจะไม่ได้เอาใส่ในกระเป๋า อันนี้เป็นสมุด แถมนิดนึง เป็นสมุดอุทยานอะไรเงี้ยค่ะ เวลาเราไปเราก็แบบเอาไปปั๊ม ว่าเราเคยมาที่นี่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ อย่างเช่น เราเคยไปที่ อันนี้เคยไปภูสอยดาวมา ก็ปั๊มไว้นะคะ ก็เหมือนแบบสะสมว่าเราเคยไปที่ไหนมาบ้างอะไรเงี้ยค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเราจะจัดเข้ากระเป๋ายังไงนะคะ อันนี้นะคะเราใช้กระเป๋า เป็นของเกเกอรี่นะคะ อันนี้จะอยู่ที่ 45 ลิตร เป็นรุ่น อันนี้ มาเวนใช่ไหมคะ มาเวน45นะคะ เป็น 45 ลิตรนะคะ ก็เป็นอันนี้เป็นรุ่นผู้หญิงกระเป๋าเป้อะค่ะ ที่เวลาเขาขายก็เขาก็จะขายแยกไปเลยว่าเป็นรุ่นผู้หญิงรุ่นผู้ชายอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าโครงสร้างกระเป๋ามันก็จะแบ่งตามสรีระนะคะ สรีระผู้หญิงสรีระผู้ชายอะไรเงี้ยค่ะ เราลองมาเริ่มกัน ขอเรียงใหม่นะคะ เวลาเราจัดกระเป๋า อันนี้ก็จะเป็นสไตล์ของเรานะคะ ที่แบบ เวลาเราจัดนะคะ ภายในกระเป๋ามีอะไรบ้าง นี่ ก็คืออันใบนี้ก็จะเปิดข้างล่างได้ เปิดตรงนี้ เราก็จะใส่ของข้างล่างนะคะ ข้างใน เปิดออกมาก็จะเป็นข้างในตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นหัวกระเป๋านะคะ ใส่ของตรงนี้ได้นะคะ โอเค ก่อนอื่นเลยอะ ในกระเป๋าเราใส่อันนี้ไว้ อันนี้จะเป็นถุงน้ำนะคะ ถุงน้ำอันนี้ในตอนซื้อกระเป๋ามาค่ะ เขาไม่ได้แถมมาให้ อันนี้เราซื้อแยกมาเองนะคะ ก็ซื้ออันนี้ซื้อได้จาก Decathlon นะคะ ในกระเป๋า ขอโทษนะคะเอาออกก่อน ในกระเป๋าอะค่ะ มันก็จะมีช่องตรงนี้ มันจะเอาไว้ใส่น้ำได้นะคะ เดี๋ยวเราให้ดู เดี๋ยวเราจะใส่ให้ดูนะคะ เราใส่ไปก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ ถึงวันที่เราไปเดินจริงๆอ่ะ แล้วเราค่อยมาเปิดใส่ก็ได้ มันจะเป็นช่องยัดใส่ นี่ค่ะ ยัดใส่ถุงน้ำ แล้วก็จะมี รูนะคะ มันจะมีรูตรงนี้ เราก็ยัดใส่ อันนี้จะเป็นที่ดูดน้ำ มันจะยัดออกมาข้างนอกได้ มันจะยัดออกมาข้างนอกได้ เดี๋ยวเราก็ห้อยไว้ก่อนนะ ตอนเราจัดเราห้อยอันนี้ไว้ก่อน จากนั้น เห็นไหมคะว่ากระเป๋ามันจะมี ข้างล่างนะคะ ที่มันสามารถเปิดได้นะคะ เราก็เอาของน้ำหนักเบาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาไว้ข้างล่าง ของที่แบบว่าเราไม่ค่อยได้เปิดใช้เท่าไหร่ เราจะเอา เป็น หมอนแล้วกันค่ะ เพราะว่าหมอนน้ำหนักไม่ได้เยอะนะคะ เราก็ ยัดใส่ข้างล่างได้ง่าย ก็จะยัดใส่ที่ข้างล่าง นี่นะคะ แล้วก็มีอันนี้เป็นถุงนอนเป่าลมนะคะ น้ำหนักเบาเหมือนกัน เราก็เลยว่าจะไว้ข้างล่างตรงนี้ แล้วก็อุปกรณ์พวก อาบน้ำนี่ค่ะ 3 อย่างที่แบบว่า เรามักจะเอาไว้ข้างล่าง ทีนี้ จากนั้นพอแล้วเราก็ปิด เราก็จะเอาของแบบน้ำหนักเบาไม่ค่อยได้ใช้อะค่ะ เอาไว้ที่ด้านล่างนะคะ จากนั้นตรงกลางกระเป๋าอะค่ะ ส่วนมากตรงกลางกระเป๋านะคะ จะให้ใส่ของที่แบบ น้ำหนักเยอะนะคะ เพราะว่า น้ำหนักเยอะอยู่ตรงหลังเราพอดีอะไรเงี้ยค่ะ น้ำหนักเยอะของเราก็คือจะเป็น ถุงนอน เราจะเลือกถุงนอนกับ ที่เป็นเสื้อผ้านะคะ คือหลายหลายอย่างรวมกันในเนี้ย มันก็เลยแบบหนัก เราก็เลยจะเอามาไว้ตรงกลางนะคะ เราก็ยัดใส่เข้าไป โอเค นี้เป็น ถุงนอนนะคะ มันก็จะอยู่ตรงกลางพอดี นะคะ อันนี้เป็นหม้อต้มน้ำนะคะ ก็ยัดใส่ตรงนี้เหมือนกัน พอดี เรามาสาธิตบนโต๊ะนิดนึงก็อาจจะแบบว่า ใส่ยากนิดนึงนะคะ จริงๆตอนเราใส่จริงๆไม่ต้องให้มันสูงขนาดนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ข้างบนนะคะ เราก็อาจจะเอาของที่เป็นอุปกรณ์จำเป็นที่เราแบบว่าใช้บ่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ แบบหยิบ ง่ายๆ นี่เราก็จะเอาพวกยาไว้ข้างบน มีไฟฉาย น้ำหนักเบานะคะ เราเลยไว้ข้างบน ถ้วยชามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อ แต่อย่างที่บอก ตรงชามมันจะมีรูตรงนี้สามารถแบบเราห้อยได้นะ ถ้าสมมติว่าในพื้นที่ในกระเป๋าเราไม่พอเราก็สามารถเอาตรงนี้มาห้อยข้างนอกได้ เดี๋ยวเราสาธิตแบบเอาห้อยข้างนอกดีกว่านะคะ อันนี้ ทิชชู่เปียก โอเค หลังจากใส่ครบหมดแล้วนะคะ เราก็ ปิดตรงนี้ ดึง เข้ามาปิดนะคะ จากนั้นเราจะเหลือ เต็นท์ นะคะ เต็นท์ก็คือเดี๋ยวเราจะมาไว้ตรงนี้ อ๋อมีอีกอันหนึ่งก็คืออันนี้มันจะเป็นกระเป๋า แบบเล็กๆนะคะ สมมติว่าเราไปอยู่แคมป์ข้างบนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องเดินขึ้นไปดูพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเราพกใบเล็กไปด้วยเนี่ย เราก็สามารถ แบกใบเล็กไป เป็นอันนี้ก็ชอบติดใบเล็กไปด้วย ก็ใส่ไปด้วย นะคะ เสร็จแล้วทีนี้ ข้างหน้านี้ค่ะ มันก็จะมีช่องข้างหน้าตรงนี้ ส่วนมากเรามักจะใส่พวกแบบขนม <laughs> แบบที่มันแบบหยิบกินได้ง่ายอะไรเงี้ยค่ะ แบบว่าระหว่างทางเดินอะไรเงี้ยเราหิว เราต้องการแบบพลังงาน energy อะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะแบบว่าหยิบตรงนี้หยิบง่ายดีนะคะ ข้างๆนี้ ก็เป็นช่องใส่น้ำ ใส่ขวดน้ำนะคะ มันจะมีทั้งสองช่องเลย แล้วก็พกน้ำไป2ขวดใส่ไปในนี้นะคะ เอาขวดเล็กหรือขวดใหญ่ก็ได้นะ มันใส่ได้เหมือนกัน ใส่น้ำขวดใหญ่นะ แล้วก็ปิด มันปรับระดับได้นะคะ ปรับขนาดได้ อันสุดท้ายนะคะ ก็คือเราจะใส่เต็นท์นะคะ โอเค ก็คือเต็นท์นะคะ มันค่อนข้างกินพื้นที่เยอะนะคะ เราก็เลยว่าจะเอาเต็นท์นะคะ มาไว้ข้างนอกนะคะ เราลองใส่ในกระเป๋าแล้วทีเนี้ยมันใส่ไม่ได้ มันแบบว่าพื้นที่ในกระเป๋ามันเต็มนะคะ เราก็เลยว่าจะลองเอามาไว้ข้างนอกดู โดยการทำแบบนี้ ปุ๊บ แล้วเราก็ดึงให้แน่น มันจะมีที่ดึงตรงนี้ ดึงให้แน่นๆ นี่ เหมือนล็อกเต็นท์ไว้ นี่นะคะ แค่แดงก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ อ๋อ ลืม มันจะมีถ้วยชามนะคะ ซึ่งเราจะมีที่เกี่ยวอันนี้มานะคะ ที่เกี่ยวก็คือ เราก็เกี่ยวไปเลย แล้วเราก็มาเกี่ยวกับกระเป๋า เกี่ยวให้หมด นี่ มันก็จะห้อยแบบนี้นะคะ แต่ถ้าแบบใครที่ไม่ชอบให้มันแบบลุงลังตรงนี้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เอามาไว้ในกระเป๋าตรงด้านบนนะคะ เพราะว่าน้ำหนักมันเบานะคะ อันนี้เป็น hiking pole นะคะ แล้วก็มาเก็บไว้ข้างนอก มันจะมี ช่องให้ใส่อยู่ แล้วก็ปรับระดับได้ มันก็จะล็อกพอดีนะคะ ข้างล่างก็อย่าลืม ล็อก นี่ กระเป๋าออกมาก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราลองสะพายเป้ให้ดูนะคะ หนักเหมือนกันนะเนี่ย นี่ นะคะ นี่ค่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นสายน้ำที่เมื่อกี้เราเอาออกมาจากกระเป๋า นะคะ ตรงนี้มันก็จะมีตัวล็อกสายน้ำ โอเค เวลาเรา พอดีปากเลยนะคะ ดูดน้ำนะคะ แล้วตรงนี้เราก็ จะเป็นที่ล็อก ตรงเอวนะคะ นี่อยู่ข้างๆนะคะ ตรงนี้ เราก็จะใส่ของได้ เนาะ เป็นกระเป๋าเล็กๆ เราอยากใส่ เราชอบใส่ยาดมตรงนี้ เกิดเป็นลมหน้ามืด เหนื่อยไม่ไหว หยิบง่ายมาก หยิบออกมานะคะ นี่ ก็จะมีสองข้างเลย อีกข้างหนึ่งเราก็ชอบใส่แบบแอบใส่ลูกอม ลูกอมแบบหยิบง่าย นี่ เราก็ดึงตรงนี้นะคะ เวลาเราล็อกตรงนี้แล้ว แบบดึง ก็จะมีตรงนี้อีกที่นึง อันนี้ล็อกข้างบน นี่นะคะ นี่ ที่เราได้วันนี้ เป็นไงบ้างคะวันนี้ เราก็ สาธิตวิธีการเอาของใส่กระเป๋านะคะ เวลาไปเดินป่านะคะ ในแบบฉบับของเราเองนะคะ ในส่วนนี้ของเราก็ ยังรู้สึกว่าเราก็ยังแบบเป็นมือใหม่อยู่นะคะ มีตรงไหนที่แบบว่าอยากแนะนำติชมก็สามารถคอมเมนต์ให้เราได้นะคะ วันนี้นะคะขอบคุณที่รับชมนะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ บ๊ายบาย